สวัสดีค่ะ เบิ้ล ปทุมราชเปิดห้องนอนสุดหรู ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักร้องลูกทุ่งที่เจ้าตัวกว่าจะโด่งดังและมีชื่อเสียงเหมือนกับทุกวันนี้ได้นั้น หนุ่มเบิ้ล ปทุมราชก็ได้ผ่านความยากลำบากมาอยู่ไม่น้อย แต่ความลำบากยากเข็ญทำทุกอย่างกลับมาเป็นบทเรียนให้หนุ่มเบิ้ลได้เรียนรู้ และกลายมาเป็นนักร้องหนุ่มที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเด็กจนมาถึงปัจจุบัน ล่าสุดหนุ่มเบิ้ลได้ออกมาเผยภาพห้องนอนของตัวเอง สมัยก่อนและภาพปัจจุบันที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า สองภาพที่แตกต่างแต่คนนอนคนเดิม ตอนเด็กๆผมนอนกับพ่อแม่เฉพาะตอนที่พ่อแม่ไปทำนา ต้องนอนที่เถียงนาเพื่ออยู่กับท่าน แล้วปั่นจักรยานมาเรียนหนังสือ อายุหกขวบถึงสิบขวบผมนอนกับยายมาตลอด จนอายุสิบเอ็ดย่างสิบสองขึ้นมัธยม ผมก็ย้ายมานอนที่ห้องนี้ ผมมีความฝันตลอดว่า สักวันหนึ่งผมอยากจะมีห้องสวยๆ มีตู้สวยๆ มีห้องทำงานในห้องนอน ความรู้สึกของผมตอนนั้นเหมือนผมฝันเกินไป แต่ตอนนั้นเชื่อไหมว่าตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่า ผมมาไกลเกินฝัน คุณชอบอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องหลงใหลและอยากเป็นมัน การที่ผมได้เป็นนักร้องครั้งนี้ บอกได้เลยว่ามันมีที่มาเยอะมาก ผ่านอุปสรรคมากมาย ทั้งคนพูดให้นินทาสารพัด แต่ผมก็มองว่ามันเป็นแค่ข้างทางที่เติมเต็มให้ผมรู้สึกแข็งแกร่ง เพื่อเป็นเบิ้ล ปทุมราชที่มีคุณภาพในปัจจุบัน ห้องนอนคนจนคนเดิม พร้อมทั้งต่อมาเจ้าตัวยังได้ออกมาเผยอีกหนึ่งมุมของห้องนอนด้วยว่า อรุณสวัสดิ์ครับ ห้องนอนห้องเพลง มันจะเป็นห้องที่สร้างเสียงเพลง สิ่งที่เซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับของผม ถ้าวันไหนเราคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว พอแล้ว ความสามารถของคุณก็จะลดลงมาทันที แต่ถ้าคุณมีความเก่งอยู่แล้ว แต่ไม่หยุดพัฒนา ความสามารถของคุณก็จะทวีคูณมากขึ้น และหลากหลายจนทำให้คนตกใจและเซอร์ไพรส์ไปกับคุณ ทุกๆวินาที แฮชแท็ก ทำตัวใหญ่ยิ่งดูเล็ก ทำตัวเล็กยิ่งดูใหญ่ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ